สวัสดีท่านผู้ชมครับมาทำการบ้านหุ้นประจำวันกันนะครับ วันนี้เรามีการบ้านที่น่าสนใจตัวไหนมาฝากกันบ้างเชิญรับชมกันได้เลยนะครับ ไปเริ่มการบ้านกันที่เซตนะครับเซตวันนี้ลบไปสิบจุดครับเมื่อวานบวกไปสิบเรียกได้ว่าหายเกลี้ยงครับวันเดียวโดยดัชนีปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ จุดภาพรวมตลาดมูลค่าการซื้อขายรวมประมาณ สองหมื่นเก้าพัน กว่าล้านนะครับเบาบางครับและตลาดเงียบเป็นเป่าสากเลยนะครับโดยในระหว่างวันก็อยู่ในโซนแดงตลอดทั้งวันเสียด้วยครับวันนี้เทรดไม่ง่ายครับสุดท้ายก็ปิดไปลบสิบจุดโดยสถาบันขายสุทธิหนึ่งร้อยแปดสิบสองล้านบัญชีหลักทรัพย์ขายสุทธิสี่ร้อยเจ็ดสิบสามล้านนักลงทุนต่างประเทศขายสุทธิเก้าร้อยสามสิบสี่ล้านนักลงทุนในประเทศซื้อสุทธิ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านครับวันนี้สามรุมหนึ่ง ไปดูทางด้านกราฟ SET time frame day กันบ้างครับวันนี้แท่งเทียนก็เล็กนะครับแต่ก็ ยังไม่ถือว่าเป็นแท่งเทียนในการเสียทรงนะครับแต่อย่างไรก็ตามเซ็ตยังไม่สามารถยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ จุดหรือเป็น SET อี เอ็ม เอ สองร้อยวันตรงนี้ได้ การ rebound ก็ยังถือว่า ยังไม่มีสัญญาณการ rebound แบบชัดเจนในตรงนี้นะครับเพราะนั้นความหวังนะครับเมื่อวานทำท่าจะดีครับแล้วรอแท่งเทียนต่อเนื่องแท่งเทียนสีเขียวที่ยืนสูงกว่าเดิมนะครับไม่มายังไม่มาครับ วันนี้เขียวนิดหน่อยครับแต่มันยืนอยู่ต่ำไงมันยืนอยู่ต่ำครับก็เลยไม่ใช่แท่งที่ต้องการแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่บอกครับว่าเซ็ต ค่อนข้างจะมี volume ที่เบาบางครับเงียบกริบนะครับการที่จะให้เกิดแท่งเทียนที่ชัดเจนด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยยังคงยากนะครับยังไม่แท่งเทียนยังไม่ใช่แท่งเทียนที่สามารถอ่านทางได้เพราะฉะนั้นความหวังนะก็คืออยากจะให้มีแท่งเทียนสักหนึ่งแท่งนะครับสีเขียวหน่อยยืนสูงกว่าเดิมหน่อยนะครับยืนแล้วยืนอยู่เหนือตรงบริเวณ อี เอ็ม เอ สองร้อยวัน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เนี่ยมันก็จะถือว่าเป็นการลุ้น rebound ในกรอบอย่างเงี้ยดีขึ้นไปได้ในระยะสั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้มันยังไม่มาก็รอต่อไปครับแล้วไม่ควรจะหลุดตรงบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า จุดนะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า จุดถ้าหลุดลงมาแนวรับถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ จุดเลยนะครับและมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า จุดครับ ในเซตตอนนี้ เรามาดูหุ้นที่เราสแกนได้ในวันนี้นะครับบอกเลยว่ามันก็ไม่ใช่วันที่เทรดได้ง่ายเท่าไหร่นักเนื่องจาก ตลาดเนี่ยค่อนข้างเบาบางนะค่อนข้างเบาบางนะครับแล้วก็การดัน ในแต่ละตัวเนี่ยดันไปได้ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับมาดูตัวแรกครับ KBank แต่อย่างไรก็ตามตัวนี้ทรงมันดูดีอยู่นะครับแม้ว่าจะไม่ได้บวกระเบิดระเบ้อแต่ทรงมันสวยแต่เมื่อวานวันนี้ก็ต่อเนื่องขึ้นมาครับเพราะฉะนั้น KBank ใครมีอยู่ก็ต้องรันไปที่ตรงบริเวณ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดห้า นะครับเป็นแนวต้านสำคัญทะลุได้เลยยิ่งดีครับแต่อย่างน้อยควรไปแตะถึงก่อนเพราะฉะนั้นยังไปได้ต่อครับตัว KBank นะครับมาดูตัวถัดไปครับ เอส พี อาร์ ซี ครับขึ้นดีเหลือเกินนะครับ นะวันนี้ดูมีสัญญาณการขายลงมาแล้วนะมีแท่งเทียนอย่างเงี้ย ทางเทคนิคเขาบอกว่าให้ขายทางกำไรระยะสั้นไปก่อนนะครับอาจจะมีการพักตัวในระยะสั้นซึ่งเรามองเล็งๆกันไว้ที่หกบาทถ้วนนะครับซึ่งวันนี้ก็ลงมาถึงแล้วแหละนะเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้ปิดต่ำกว่าหกบาทแนวรับถัดไปของตัว เอ พี อาร์ ซี จะอยู่ที่ตรงบริเวณ ห้าบาทแปดสิบนะครับเป็นแนวรับใกล้ๆครับและลึกกว่านั้นก็จะอยู่ที่ห้าบาทสามสิบห้านะครับไม่แนวใดก็แนวหนึ่งแต่มีโอกาสที่ลงมาพักเส้นตรงนี้เราจะไปต่อได้นะตรงนี้ครับสำหรับตัว เอ พี อาร์ ซี ครับอาจจะไม่ได้ย่อลึกหรือว่าย่อแล้วหายไปเลยทีเดียวแต่ว่านี่ก็จะเป็นการขายเพื่อทำกำไรนะครับเดี๋ยวจะมีจังหวะสองต่อไปนะครับโดยแนวต้านของตัว เอ พี อาร์ ซี เนี่ยรอบนี้ไปที่ หกจุดห้า นะครับแล้วเกิดการเทขายทำกำไรออกมานะครับแต่คิดว่าน่าจะย่อลงมาจนถึงตรงบริเวณหกบาทหรือไม่ก็ห้าบาทปลายนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับลองขายแล้วนะแท่งนี้ผมว่าขายนะครับขายเพื่อรับต่ำใหม่อีกทีนึงมาดูตัวถัดไปครับบำรุงราษฎร์ครับ ตัวบำรุงราษฎร์ลงนะตัวนี้โค้งลงทีเดียวนะครับแสดงว่าตรงบริเวณแนวต้านเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันเนี่ยยังไม่ผ่านในรอบนี้นะครับแล้วก็เกิด sell signal ที่ชัดเจนตั้งแต่วันที่สิบสี่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ยิ่งชัดไปใหญ่เลยครับ indicator มาแล้วด้วยนะครับสำหรับ sell นะครับ ฐานของตัว บี เอส นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดห้า นะครับแต่ฐานหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็สำคัญเหมือนกันนะเนี่ยนะครับมีหนึ่งร้อย เจ็ดสิบถ้วนๆฐานหนึ่งครับแล้วก็หกร้อยหกสิบเจ็ดนะครับฐานหนึ่งลงต่อนะครับสำหรับตัว บี เอส ครับ ตัวถัดไปครับ True เป็นหุ้นที่พอใช้ได้ป่ะเนี่ยครับพอใช้ได้เลยในสภาวะตลาดที่หาหุ้นยากๆอย่างนี้นะครับตัวอย่างนี้การที่ลงมาย่อลงมาตรงบริเวณ อี เอ็ม เอ สองร้อยวันตรงนี้ครับถือว่า เป็นจุดที่น่าวัดใจสองแท่งเนี้ยความยาวของเนื้อเทียนเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงเลยแต่ว่าหางยาวกันนิดเดียวนะครับผมถือว่าเป็นแท่งเทียนไทเดียวกันโดยมองว่ามีโอกาสที่จะเป็นแท่งเทียนที่สวนขึ้นมาได้แต่การสวนขึ้นไปเนี่ยอาจจะไม่ไกลนะครับประมาณสิบสองบาทถ้วนสำหรับตัว True นะครับในรอบนี้ครับอ่ะเล่นสั้นได้นะแต่อย่างไรก็ตามถ้าหลุดตรงบริเวณ สิบเอ็ดจุดสี่ ลงมาก็ต้องคัดนะครับแสดงว่าไม่ไหวแล้วนะครับตรงเสียนะครับแล้วก็เป็นการซื้อแบบวัดใจแนวรับนะครับอาจจะไม่ต้องซื้อเยอะเท่าไหร่นักนะมันก็ยังไม่ได้มี buy signal อย่างชัดเจนมากนักในเรื่องของ indicator ครับแต่ว่าแท่งเทียนมันดูสวนพยายามจะสวนอยู่นะครับมาดูตัวถัดไปครับ ติดล้อครับ ติดล้อนี่ยังยังรับไม่ได้นะแต่ก็จะมาทำการบ้านโดยการเล็งตรงบริเวณไหนดูบ้างครับก็คือสิบ สิบเก้าจุดสามเป็นแนวแรกแล้วก็ สิบแปดจุดสี่ เป็นแนวที่สองครับตอนนี้เราก็ยังไม่ซื้อนะครับเล็งไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไม่แนวใดก็แนวหนึ่งแต่แต่จุดนี้ยังยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้สำหรับติดล้อยังอันตรายอยู่นะครับมาดูตัวถัดไปครับ จี พี เอส ซี ครับก็เกือบสวย นะครับก็เกือบสวยแล้วนะครับ ขาดอย่างเดียวก็คือรอยืนอยู่เหนือ อี เอ สองร้อยวันด้วยราคาปิดนะครับแท่งแต่ถ้าไส้ไปแทงอย่างนี้ยังไม่ได้นะครับตัวนี้ก็เลยอขอรอดูก่อนอีกสักแท่งหนึ่งนะครับจับตาไว้มองก่อนถ้าเขียวมาอย่างนี้ได้โอเคเอาแต่ถ้าไม่เขียวไม่มาครับเกิดอาการแดงคู่แดงย้อยแดงตกนี้ไม่ได้ครับไม่ได้เลยครับ โดยเราก็ให้แนวรับไว้ที่ตัวสวิงโลในล่าสุดนี่แหละนะครับในแท่งของเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กับ สิบสี่ นะครับนะนะ ก็ ลุ้นลุ้นให้ผ่าน อี เอ สองร้อยวันตรงนี้ได้ก่อนค่อยตามไปเพราะว่าแนวต้านก็อยู่ สี่สิบสามนู่นเลยมันทันครับไม่ต้องห่วง ในกรณีที่มันไม่มาเราก็จะรอดนะครับอ่ะเป็นว่าขอดูต่ออีกหน่อยนึงครับสำหรับตัว จี พี เอส ซี ครับก็สวยเหมือนกันนะครับน่าสนใจมาดูตัวถัดไปครับ ดับเบิลยู เอส เอ ครับ ตัว ดับเบิลยู เอส เอ เกือบจะดีแล้ว นะครับรวมถึงตัวอมตะด้วยไหมวันนี้คล้ายๆกันนะ โดยแนวต้านเนี่ย สามจุดสาม นะถ้าผ่านตรงนี้ได้น่าตามนะครับแต่ตอนนี้มันยังผ่านไม่ได้ไงก็เลยดูเฉยๆก่อนนะครับยังใครที่มีอยู่ยังไม่ต้องเพิ่มใครยังไม่มีก็ยังไม่ต้องเข้านะครับ แต่คนที่มีอยู่ทำจำเป็นต้องขายไหมนะครับ ไม่เพิ่มก็ต้องขายไม่ต้องขายครับตราบใดที่ไม่หลุด สามจุดหนึ่ง ว่าโอเคอยู่ครับนั่นคือวิ่งในกรอบแต่ถ้าเกิดอาการแดงย้อยแดงต่ำนะครับเออโอเคจบนะครับแดงย้อยแดงต่ำเนี่ยจบไปเลยนะอ่าตอนนี้ยังไม่มายังไม่เป็นแบบนั้นครับเราลุ้นขึ้นทะลุไปได้งี้ตามนะครับตามแนวต้านอยู่ที่ สามจุดเจ็ดสี่ ครับรอแท่งทะลุนะครับเราถึงจะเข้า นะครับใครสำหรับคนที่ไม่มีหุ้นต้องรอเข้าแท่งทะลุแล้วก็คนที่มีแล้วก็ต้องรอเพิ่มนะครับตอนทะลุนะครับมาดูตัวถัดไปครับ แพน บี ครับ หุ้นที่มาเรียบๆเคียงๆนะครับเห็นก็เมื่อวานก็ถือว่าดีใช้ได้นะครับแต่ว่า หนักใจตรงบริเวณแนวต้านตรงจุดเอ่อ สี่จุดสี่หก ถึงนั้นหรือว่าใกล้ๆ สี่ สี่จุดห้า เนี่ย ถ้ามันผ่านได้น่าตามน่าตามแต่ถ้าผ่านไม่ได้เนี่ยดูเฉยไปก่อนนะครับสำหรับคนที่ไม่มี เมื่อวานก็แท่งมันแท่งที่ปิดใช้ได้ด้วยนะแผน B นะวันนี้ต่อ แต่ใครที่มีไปแล้วอ่ะอย่าเพิ่งขายนะมีโอกาสที่จะทะลุได้เหมือนกันแต่ถ้าทะลุไม่ได้มันจะมีแดงขนาบข้างแบบเขียวเนี่ยอย่างนี้ให้ออกนะนะถ้าเกิดการแดงเนี่ยถ้าพรุ่งนี้ออกมาแดงแดงอยู่เนี่ยขายนะต้องขายนะครับแต่ถ้าเขียวซื้อเพิ่มได้เลยครับแนวต้านถัดไปของตัวแผน B อยู่ที่ห้าบาทสิบห้าตังค์นะครับ ห้าบาทสิบห้าตังค์หรือห้าบาทถ้วนก็ได้นะมีอยู่สองแนวนะครับเป็นแนวจิตวิทยานะครับห้าบาทถ้วน อ่ะก็ ตัวนี้ ยังไม่มี รอดูก่อนอีกแท่งหนึ่งนะครับแต่ถ้ามีแล้ว มีแล้วก็ถ้าแดงพรุ่งนี้ขายได้เลยนะครับแต่ถ้าเขียวให้ถือต่อมาดูตัวถัดไปครับ <coughs> ซี บี จี ซี บี จี ก็เกือบดีนะหลังจากที่ลงมาโดยตลอดนะนี่น่าจะเจอฐานใหม่ของเขาละแต่การ rebound ของตัว ซี บี จี เนี่ยอาจจะ rebound ได้ในระดับหนึ่งอะแต่คงไม่ได้เปลี่ยนเทรนใหญ่หรอกเนี่ยคือแบบระดับหนึ่งเป็นยังไงครับแบบนี้ ก็ระดับหนึ่งนะครับมาได้ ความกว้างประมาณหนึ่งนะครับนี่ครับ เดี๋ยวก็จะย่อลงเหมือนกันครับตัวนี้คิดว่าการ rebound ของตัว ซี บี จี เนี่ยถ้า rebound มาหน่อยหนึ่งอะแนวแนวต้านอยู่ที่ ห้าสิบจุดห้า ผมมองอย่างนี้นะ แล้วก็ ความจริงมีตรงนี้ด้วยนะแนวต้านนะใช้ สี่สิบแปด ดีกว่าครับห้าสิบดูจะยากกว่า สี่สิบแปด ด้วยนะว่าแนวแนวต้านตรงนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสิบนะ ส่วนแนวต้านใหญ่อยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบห้าตังค์หรือกลมในห้าสิบแปดบาทประมาณนั้นนะ แล้วตัว ซี บี จี ยังไปได้ครับทรงวันนี้ไม่เสียนะครับแม้ว่าแท่งเทียนจะดูเล็กนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมีการดันราคาขึ้นมาอีกสักหน่อยนึงนะโดย จะดันไปเรื่อยจนใกล้ สี่สิบแปด นะครับสำหรับตัว ซี บี จี แต่ แผนจะล้มเลิกก็ต่อเมื่อมันหลุดตรงบริเวณ สี่สิบ นะเส้นนี้สำคัญที่สุดนะครับรอดูต่อครับวันนี้ไม่เสียหายเลยนะครับสำหรับตัว ซี บี จี มาดูตัวถัดไปครับ เอส ไอ เอส บี ตัวนี้สิ เรียกได้ว่า เอ่อตอนแรกก็ดูดีอ่ะเมื่อวานยังดูดีอยู่นะครับวันนี้เจอแท่งนี้ไปโอ้ดูดูเป๋ไปเลยครับดูยาวแท่งยาวเมื่อวานนั่นแสดงว่าจะพักฐาน พักฐานมาแค่ไหนถ้าฐานลึกอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะฮะแต่ถ้าไม่ลึกมาก ไม่ลึกมากนะอาจจะพักมาที่ สิบเอ็ดจุดห้า ถ้าพักน้อยๆนะครับพักน้อยๆไม่ต้องพักนานเนี่ย สิบสองจุดหนึ่ง ครับแสดงว่าพรุ่งนี้ถ้าไม่หลุด สิบสองจุดหนึ่ง สาวกของ เอส ไอ บี เนี่ยยังถือได้แต่ถ้าหลุด สิบสองจุดหนึ่ง ต้องออกนะแล้วก็วันนี้ก็ควรจะออกด้วยนะเนี่ยออกบางส่วนก็ได้นะแท่งอย่างนี้ดูก็ดูน่าจะลงอ่ะเพราะนั้นผมปรับกับมุมมองของตัว เอส ไอ บี แล้วนะว่า อย่าเพิ่งรันไปก่อนถ้าพรุ่งนี้แดงต้องออกแต่ถ้าเขียวก็ยังพอไหวนะครับแต่ทรงนี้ น่าจะพักมากกว่าที่จะไปนะ นะครับเหมือนจะโดนขายแรงไปหน่อยนี่วันนี้ครับสำหรับ เอส ไอ บี ครับ การ rebound รอบนี้ก็เลยมองไว้ว่ามันไม่ไม่น่าจะข้าม สิบสองจุดเก้า ไม่น่าจะข้าม สิบสาม นะครับต้องพักก่อนแต่จังหวะสองมีไหมคิดว่าน่าจะพอมีให้ให้ได้บ้างนะครับแต่ตอนนี้ หาทางหนีอย่างเดียวก่อน เอส ไอ บี นะครับมาดูตัวถัดไปครับ บี เอ เอ็ม ครับ หุ้นที่เขาว่ากันว่าดีดีที่สุดนะครับไม่ใช่ดีที่สุดหรอก ในเดือนเนี้ย <coughs> หาตัวที่ขึ้นขึ้นขึ้นอย่างเงี้ยก็ยากยกเว้น เอส พี อาร์ ซี นะอาจจะไม่ดีเท่า เอส พี อาร์ ซี แต่ตัวนี้ คือคือ ปัญหาเดียวตอนนี้คือยังไม่สามารถยืนอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อยวันได้อย่างชัดเจนอะเรียกได้ว่าเขียวสลับเหลืองเลยซ้ำในช่วงหลังแสดงว่าต้องขาย ต้องขายแล้วนะครับเอาแค่นี้พอแล้วสำหรับคนที่มีเพราะว่าถ้าจำได้น่าจะซื้อกันตั้งแต่สองแท่งนี้นะสำหรับตัว บี เอ เอ็ม นะครับพอแล้วนะครับเอาแนวต้านเดียวพอละ แล้วก็ฐานที่คิดว่าจะพักลงมาคือ หกจุดห้าห้า และก็ หกบาทเก้าสิบ นะครับขายดีกว่านะครับ บี เอ เอ็ม ดูตัวถัดไปครับ เค ไอ เอส เอส ไม่ค่อยเป็นการบ้านเราเท่าไหร่นะแต่วันนี้ต้องยอมเขานะครับดึงมาแรงแต่การดึงของตัว เค ไอ เอส เนี่ยไม่ได้แบบสบายใจมากนักนะในรอบก่อนดึงถ้าเกิดเจอแท่งเทียมโมเมนตัมดึงแบบนี้เมื่อไหร่ วันถัดไปมักจะแดงนะครับมี run ได้ไหมก็มีนะมีบางอันก็ run ได้ด้วยก็ไม่รู้จะมองยังไงเหมือนกันครับแต่วันนี้ มีการดึงขึ้นที่ค่อนข้างแรงแล้วก็ volume ค่อนข้างสูงนะถ้าจะมองว่าไปต่อก็ย่อมคิดอย่างนั้นได้แต่ผมก็ เห็นว่าถ้าการไปต่อเนี่ยมีแนวต้านอยู่ที่ สามจุดสามศูนย์ นะครับ ครั้นจะมาตามเอาตรงแท่งนี้ผมว่าไม่ตามนะสำหรับคนที่ไม่มีนะเห็นไหมมันก็ไปได้นิดเดียวครับไม่มากนะครับ สามจุดสามศูนย์ แต่ถ้ามันย่อมันย่อได้ลึกนะครับมันย่อได้ลึกน่าจะย่อได้ถึงประมาณ สองจุดเจ็ดหก นะครับ อ่าก็คิดว่าไม่ตามดีกว่าไหนๆก็ไม่ทันแล้วสำหรับตัว เค ไอ เอส เอส นะครับเดี๋ยวขอดูว่าใช้เวลาขึ้นนานไหมอย่างเงี้ย ขึ้นมาแป๊บเดียวเอง สิบโมงนะถึง สิบโมงห้านาทีมาเนี่ย แล้วก็เขาไม่แล้วก็ในระหว่างวันค่อยไต่ขึ้นด้วยนะครับแต่หลังจากที่เปิดตลาดมาเนี่ย ไม่มีจังหวะดึงแรงนะครับค่อยๆไปอย่างนี้ก็ดูเหมือนจะลำบากนะครับดูเหมือนจะไปต่อลำบากนิดนึง นะครับเอาเป็นว่าไหนๆก็ไม่ทันแล้วนะครับก็ไม่ไม่เอาดีกว่ามาดูตัวถัดไปครับโคโคโค่ครับ ตัวนี้ก็ลังเลใจอยู่เหมือนกันว่าจะเทรดไม่เทรดเพราะว่า ในลักษณะเช่นนี้ ถ้าจะให้ชัวร์จริงๆนะมาซื้อหลัง Golden Cross ก็ได้อย่างเช่นสองแท่งนี้ก็ได้นะครับสองแท่งเขียวนี่นะครับ มีแดงสลับด้วยอย่างเงี้ยจะดูดีหน่อยนะครับจะดูปลอดภัยกว่าหน่อย นะครับเนี่ยแท่งนี้ก็ยังได้ก็ยังพอมีได้กำไรอยู่บ้างแต่ถ้า เอ่อเป็นอย่างนี้อยู่นะครับอย่างนี้อยู่เล่น rebound สั้นได้ไหมได้แต่ มันยังมีโอกาสที่จะไม่ไปแบบเนี้ยมีมีโอกาสที่ไปสั้นๆเราหักลงมาได้เพราะฉะนั้นรอ indicator จะดีสุดนะ นะ volume ก็ยังไม่เยอะมากด้วยนะครับดู volume ไม่หายไป การ rebound เลยมองว่า rebound สั้น หุ้นที่จะดีดไปแล้วไปได้ไกลคุณเห็น volume ไหมครับมันต้องเป็นแบบนี้ แท่งอย่างนี้ครับเป็นแบบนี้มันไม่มันไม่ใช่ volume ที่ตกตกลงมาเนี่ยแสดงว่าอันนี้ไม่ไป อ่ะผมมองว่าไม่เข้าดีกว่าสำหรับตัวโคโคโค่นะครับแต่ถ้าเกิดอาการเปลี่ยนแปลง volume นะครับอยู่ดีแท่งสูงขึ้นนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย จากขั้นสั้นเนี่ยสูงขึ้น แล้วมีแท่งเขียวตามมาเนี่ยอย่างเงี้ยตามได้ งั้น องค์ประกอบยังไม่ครบนะครับยังไม่ครบก็เลยยังยังไม่เข้าไปแต่ก็ พอมองไว้ก่อนเผื่อพรุ่งนี้มันมาเผื่อมันครบนะครับ ส่วนแนวต้านตัวนี้ในกรณีที่มันดีดนะครับผมว่าไม่ดีดได้ง่ายหรอกก็คือจุดที่เขาหลุดลงมานะครับก็คือรอยต่อตรงแกปตรงนี้ หกบาทเจ็ดสิบห้านะครับสิบห้าตังค์แล้วก็อีกหนึ่งแนวที่แปดบาทสิบห้าตังค์ตัวนี้หลุด สี่จุดเจ็ดศูนย์ หนีอย่างเดียวนะครับ แต่ก็เราก็ไม่ได้เข้านะก็คือไม่ต้องหนีก็ได้ครับยังไม่เข้านะครับแต่บอกคนที่ว่ามันแมทไว้แล้วครับจุดหนีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ครบถ้วนในการบ้านนะครับวันนี้ก็หาหุ้นดีๆเทรดยากพอสมควรนะครับ แต่อย่างไรก็ตามพรุ่งนี้ก็ยังมีหวังอยู่นะขอให้มันดีกว่าวันนี้นะครับ แล้วก็ลองนำเอาไอเดียต่างๆไปประยุกต์ดูประยุกต์ใช้นะครับแล้วก็อย่าลืมหาปัจจัยอื่นที่เราไม่ได้กล่าวถึงด้วยก็สำคัญเช่นกันเพราะอันนี้ก็จะกล่าวถึงในปัจจัยทางเทคนิคในสไตล์ของเราเท่านั้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการมาจนถึงตอนนี้นะครับและกดติดตามช่องของเรา สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ